กาแฟตัวนี้นะคะมันมีสารสกัดนะคะ ช่วยในเรื่องของบำรุงสายตา สารสกัดลูทีน ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดันนะคะเป็นไขมันอุดตันคุณสามารถทานได้ เพราะตัวนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมนะ ไม่มีส่วนผสมของครีมเทียม แต่ใช้ความมันจากน้ำมันมะพร้าวค่ะ ใช้ความมันโดยการสกัดจากน้ำมันมะพร้าว และใช้ความหวานนะคะ ไม่มีน้ำตาล เข้าใจไหมคะ ไม่มีน้ำตาลไม่ต้องห่วงคอเลสเตอรอลฉันจะขึ้นไหมเบาหวานฉันจะขึ้นไหมคุณกินได้เลย เขานะคะใช้ความหวานจากซูคราโรสไม่ได้ใช้ความหวานจากน้ำตาล เข้าใจไหมคะ เป็นกาแฟบำรุงดวงตาและสุขภาพ แต่ถ้าคุณทานนะคะ2กล่องติดต่อกันคุณจะรู้สึกว่าอาการของการตาแห้ง ต้อนะคะ ตาผ้ามัวนึกออกไหมอายุเยอะเขาบอกว่านะคะ ดวงตาไม่มีให้เปลี่ยนนะลูกนะ เราต้องดูแลดวงตา เพราะดวงตาของเราเนี่ยทำให้เราเห็นนะคะ ทุกอย่างเข้าใจไหมคะ คุณต้องรักษาดวงตาให้ดี วันนี้นะคะ คุณอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์วันละกี่ชั่วโมง คุณอยู่หน้าโทรศัพท์นะคะ วันละกี่ชั่วโมง คุณต้องบำรุงรักษาดวงตา ราคากาแฟราคาสมาชิกอยู่ที่ 199 บาทเท่านั้นค่ะ